เต็งคณิตเท่านั้นที่ทำโจทย์ข้อนี้ได้ น้องๆมาดูโจทย์เรขาคณิตข้อนี้กันครับ จากรูปนี้เขาให้หาพื้นที่แรงเงานะ ข้อนี้นะครับน้องๆหลายคนเจอแล้วงงมากเลยโอเค เพราะว่าเขาให้ด้านของสี่เหลี่ยมมานะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างใน 2 รูป ข้อนี้เนี่ยพี่จะบอกทริคให้นะครับว่าน้องๆสามารถคำนวณหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม 2 อันนะครับที่ไม่ถูกแรงเงาเนี่ยได้ง่าย ๆ เลย มันคือเศษ1ส่วน2คูณสูง แล้วก็คูณความยาวฐานรวมได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้สูงคือ 10 ฐานความยาวรวมเนี่ยรวมกันได้ 8 เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดแล้วพื้นที่ที่ไม่ได้แรงเงาคือ 80 หารด้วย 2 ก็คือ 40 นั่นเอง ซึ่งพื้นที่รวมของสี่เหลี่ยมเต็มๆเนี่ยมันคือ 8 คูณ 10 ก็คือ 80 ลบส่วนที่ไม่ได้แรงเงาออกไป 40 ก็จะเหลือ 40 อันนี้เป็นคำตอบนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงใช้เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานรวมได้เลย ให้คอมเมนต์และกดติดตามพี่น็อตไว้นะครับ เดี๋ยวพี่น็อตจะมาเฉลยให้ดูทีหลัง